รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลก Eyes on Globe วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกร จะมาพูดเรื่องของปมความขัดแย้งลึกๆ grassroots ระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์คืออะไรสักครู่กลับมาติดตามน่าสนใจครับ เอาละครับช่วงนี้ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับก่อนอื่นต้องกราบคุณครับที่อาจารย์ร่วมรายการครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ในภาวะเรียกว่าอาจารย์ก็ค่อนข้าง tight schedule นะอาจารย์นะอ่ะเรื่องปมความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์หรือที่เราเรียกว่า Jewish นะกลุ่มอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย ลึกๆมันมาจากอะไรมันมีรากเหง้ามีฐานรากยังไงที่นำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายแล้วดูเหมือนจะไม่มีวันหยุดอาจารย์ครับอาจารย์
อันนี้เราคุยกันทั้งวันเลยได้ไหม
ได้เลย
ข้อนี้ยาวเหยียดมากนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปตัดย่อ <laughs> เชิญอาจารย์นะ
ไม่ตัดยาว คือประเด็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดิมนะครับ
เออ
เราอย่างที่เราเคยจะรู้กันหรือใครที่ชอบดูหนังสมัยโรมันนะฮะยิวก็เคยอยู่นี้พระเยซูคริสต์อะไรก็ถูกตรึงกางเขนที่เยรูซาเล็มดินแดนนี้ทั้งนั้น
เออ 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 อ๋อ
นะฮะแต่ต่อมาเนี่ยนะครับพวกยิวเนี่ยก็
เออ
ลี้ภัยออกไปอยู่ที่อื่นหมดเลยนะครับและ
ลี้ภัยหรือถูกขับไล่เราไม่รู้
ทุกก็นั่นนะออกไปหมดเลยนะออกไปจากดินแดนเก่าเนี่ย
อันนั้นนะอ่ะโอเคอ่ะ อ่าอ่า
แถวเยรูซาเล็มปาเลสไตน์เนี่ยออกไปหมดเลย
เออเออ
แล้วในขณะพวกอาหรับก็ค่อยๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า
นะพวกนี้ทั้งพื้นเมืองแล้วก็พวกอาหรับเข้ามา
อืม
แต่นี่ปัญหาเนี่ยนะครับคือมันเริ่มเกิดก็คือว่า
อืม
นะครับเอาละเมื่อยิวไปอยู่ในประเทศต่างๆแล้วก็มีลักษณะเป็นยิวอยู่
อืม
ก็เลยถูกฮิตเลอร์ฆ่าไปสัก6 ล้านคน เพราะฮิตเลอร์ไม่พอใจ
ลักษณะลักษณะเป็นยิวนี่คืออะไรอาจารย์
เป็นยิวก็คือว่ารวยแล้วไม่ช่วยประเทศ
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อนี่คือความไม่พอใจที่ฮิตเลอร์
ฆ่ายิว
จัดการขึ้นมา
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่ายิวครองเศรษฐกิจของเยอรมัน
เพราะว่า ผมเห็นว่ากินดีอยู่ดีกับคนชาติเยอรมันแท้ๆ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ช่วยสังคม
แต่ไม่เคยช่วยเหลือประเทศ เออ
นะฮะฮิตเลอร์ก็เลยจัดการล้างไปซะ 6 ล้านคนเพราะ
อ๋อคล้ายๆกับเป็น monopoly ผูกขาดอืมอืม
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฮิตเลอร์แพ้สงครามทางฝ่ายอังกฤษก็สงสาร
เออ เออ
นะฮะก็อังกฤษก็เลยตัดสินใจบอกว่าอ้าวงั้นให้ยิวเนี่ยกลับไปอยู่ถิ่นฐานเก่าเดิม
เออ
ที่เคยอยู่เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว
โอ
ในเยรูซาเล็มปาเลสไตน์
้โอ้เออเออ
นะตอนนั้นอังกฤษก็มีนโยบายว่าโอเคนะจะค่อยๆทยอยให้เข้าไปเดือนละ 1,500
เดือนละ1,500คน
คนนะฮะแต่ปรากฏว่า
ค่อยๆเข้าๆเออ
จริงๆเนี่ย
ไปหมดเลย
พวกยิวก็เข้าไปเยอะแยะมาก
เออ
แล้วก็มีองค์กรของพวกปาเลสไตน์ที่เรียกว่าไซออนิส
อ่าอ่าอ่าเคยได้ยินอ่าอ่า
นะพวกนี้เป็นองค์กรรักชาติของชาวยิวที่สำคัญ
อ่า
ก็คิดว่าจะตั้งอะไรจะกลับไปสร้างชาติใหม่
อืม
นะเพราะฉะนั้นองค์กรไซออนิสต์เนี่ยเป็นองค์กรที่สำคัญมากที่ ลักลอบนำพวกคน พวกยิวเนี่ยนะกลับเข้าไปสู่
อิสราเอลอ่าอ่าอ่า
นะอิสราเอล
อ่าอ่าอ่า
นะให้มากๆแล้วจนในที่สุดเนี่ยนะครับถ
อืมึ
งหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยปี 1947 48นะฮะ
1948 49อ่าอ่า
อังกฤษก็ยินยอมให้อิสราเอลเนี่ยประกาศเป็นเอกราช
ครับ
นะฮะแล้วอังกฤษก็ถอนออกมานะครับเพื่อเราก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อถอนออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ <coughs> ชาวยิวเนี่ยก็ยิ่งเข้าไปมากเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในอิสราเอลแล้วก็ในเวสต์แบงค์นะฮะ
อืม อืม
นะซึ่งก็มีจำนวนไม่แต่ก็ไม่พอใจก็เกิดความขัดแย้ง
อืม
นะเกิดความขัดแย้งขึ้นก็เลยเป็นสงครามเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า5ครั้ง
อ๋อ
ระหว่างชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์หรือชาวอาหรับที่อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็สมัยนั้นนะครับ <coughs> ประเทศอาหรับทั้งหลายที่อยู่รอบๆก็ช่วยสนับสนุนชาวปาเลสไตน์แล้วกัน
เออ อ่า
ซึ่งเป็นอาหรับด้วยกัน
เรียกว่าช่วยอาหรับด้วยการรบ
ครับ
อ่า
นะฮะแต่อเมริกาและยุโรปช่วยอิสราเอลให้อาวุธให้อะไรไปเพราะฉะนั้นเกิดสงครามรบกันประมาณไม่ต่ำกว่า5ครั้ง
อืม
สงครามใหญ่ที่สุดคือสงคราม6วัน
อ่าอ่าอ่า
นะ Six Day War เนี่ยนะครับปรากฏว่าพูดง่ายๆรบเท่าไหร่นะครับพวก
อ่า
อาหรับนะและรัฐอาหรับเนี่ยก็แพ้อิสราเอล
โอ้
ก็เพราะว่าอเมริกาและ
การสนับสนุนจากสหรัฐกับอังกฤษเข้าไปเออ
เข้าไป อังกฤษช่วย
เออ
อิสราเอลอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในที่สุดเนี่ยรบกันอยู่ 4-5 ครั้งแล้วเนี่ยโดยเฉพาะสงคราม6วันที่รุนแรงที่สุดนะฮะ
อืม
ก็ถูกอเมริกาถล่ม พวกอาหรับก็แพ้หมด ในที่สุดเนี่ยนะครับ พวกอาหรับเลยก็ต้องยอมรับดินแดนอิสราเอลโดยปริยายต้องยอมให้รับตั้งชาติเดิมอาหรับไม่ยอมรับนะฮะ
อืม อ่า
ตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาเนี่ยกลุ่มประเทศไม่ยอมรับ
อ่า
นะแต่ในที่สุดเนี่ยทำเท่าไหร่ก็แพ้เพราะอเมริกา
อืม ที่มันมีจุดประสาทที่เขาบอกว่าอิสราเอลเนี่ยเขาก็ถือว่าตรงนี้เป็นเคยเป็นดินแดนที่เขาเคยอยู่
แต่คุณออกไปแล้ว 2,000 ปี
แต่ทางเออ แต่ออกไปแล้วไม่มีเหลือเพราะฉะนั้นปาเลสไตน์ก็ถือว่าเขาก็กลับเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ทุกคน
ใช่
คือ จะบอกว่า <laughs> ทั้งสองฝ่ายก็อ้างว่าเป็นเจ้าของดินแดนเพราะฉะนั้นพออิสราเอลเจ้าของว่าอาจจะเคยอยู่ที่นี่เก่าจะกลับมาเนี่ย
ใช่
พวกปาเลสไตน์ก็ต่อต้านไม่ยอมรับ
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยสหรัฐอังกฤษสนับสนุนให้การสนับสนุนก็ทำให้เขาอยู่ได้ด้วยการส่งกำลังทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย
ใช่ ทุกอาวุธทุกอย่างเงินทองทุกอย่างเข้ามาหมดเลย
ที่จะ ขับไล่ปาเลสไตน์ออกไปจากพื้นที่
ใช่ใช่ใช่
ที่ต้องการให้อิสราเอลตั้งเป็นประเทศขึ้นมา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะพวกแต่ว่าพวกยิวเนี่ยเขากลับมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากยิวต่างประเทศโดยเฉพาะ
อืมอืม
นะเศรษฐียิวที่อยู่ในอเมริกาในยุโรปเนี่ยให้การสนับสนุน
อืม อืม
อิสราเอล
อืม
จึงทำให้อิสราเอลเนี่ยมีกำลังต่อต้าน
อืม
และพวกชาวยิวเองเนี่ยซึ่งก็หลั่งไหลกลับเข้ามาประเทศก็มีจำนวนมากขึ้นกับชาวปาเลสไตน์
อืม ครับ
นะฮะในที่สุดเนี่ยทำสงครามกัน 4-5 ครั้ง
อืม
นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดคือสงคราม6วัน
อ่าใช่
นะ Six Day War เนี่ยนะครับที่ประเทศอาหรับทั้งหลายเนี่ยช่วยนะครับปาเลสไตน์แต่ก็ยังแพ้
ครับ อืม
เพราะอเมริกาเนี่ยเป็นมหาอำนาจโลก
อืม
นะฮะชนะพวกอาหรับหมดในตัวอาหรับก็เลยต้องยอมถอน และในที่สุดก็ต้องค่อยๆยอมรับความเป็นประเทศของอิสราเอล
เพราะในความรู้สึกตรงนี้เรียกว่าถูกเบียดเบียนก็ยังไม่ได้หายไปไม่มีวันหายไป
ไม่ได้หายใช่ โดยเฉพาะชาวปาเลสไตน์
เออ
ก็ยังถือว่านี่คือดินแดนเก่าของฉัน
เออ
นะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราคุยกันมากเนี่ยนะครับก็คือกรณีของฉนวนกาซา
อ่า
นะซึ่งเดิมเนี่ยนะว่าอียิปต์เนี่ยเคยปกครองอยู่
อ่า
นะครับ
เออกาซามันติดกับอียิปต์
เล็กๆติดกับอียิปต์เลยนะครับแต่ว่าเมื่ออียิปต์แพ้สงคราม
กาซาสตริปเนี่ย เออ
ในที่สุดก็
ก็เป็นของ
ต้องยอมให้
อิสราเอลไป
ก็ต้องถอนฐานออกมาจากฉนวนกาซา
เออ
นะฮะแล้วก็ อิสราเอลก็เข้าไปยึดครองแล้วก็ที่สำคัญคือยุทธวิธีการของอิสราเอลก็คือเอาคนเข้าไปเยอะๆแล้วก็กลายเป็นคนส่วนใหญ่ของดินแดนเหล่านั้น
อ๋อ เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นปัญหาที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์ซึ่งอยู่มานานเป็นพันปีเนี่ยไม่พอใจ
อืม อืม
นะฮะแล้วคุณเห็นว่า พวกชาวยิวเข้าไปเยอะๆนี่ก็ตั้งถิ่นฐานอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยกลายเป็น majority นะชนกลุ่มใหญ่ในขณะที่
อืม
พวกปาเลสไตน์เก่าเนี่ยก็กลายเป็นชนกลุ่มน้อย
อืม
นะเพราะพวกนี้ก็ไม่พอใจนี่ก็จึงเป็นความหาขัดแย้งกัน
อืม อืม
ทะเลาะกันมาสงคราม 4-5 ครั้งแล้วแต่รบเท่าไหร่ก็แพ้อิสราเอล
อืม
เพราะอิสราเอลได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาอย่างนี้ที่นี่คือประเด็น
อ่า ชัดเจน ครับ อ่
นะและกรณีที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ
อืม
กรณีในฉนวนกาซาโดยเฉพาะพวกฮามาสเนี่ย
อ่า
นะฮะ ก็เคยนะครับก็พยายามที่จะต่อสู้เพราะในอดีตเนี่ย เราต้องศึกษาดูนะในอดีตนะครับพวก ปาเลสไตน์เนี่ยเคยเรียกร้องนะฮะความยุติธรรมและ UN ก็เคยมีมตินะว่าให้ตั้งสองรัฐ
อืม เออ เออ
นะก็คือรัฐปาเลสไตน์
กับรัฐอิสราเอล
กับรัฐอิสราเอลขึ้นมาแต่อิสราเอลไม่ยอม
อ่า
นี่คือประเด็น และอเมริกาก็สนับสนุนอิสราเอลไม่ยอมให้มีการตั้งรัฐสองรัฐขึ้นมาเพราะปัจจุบันนี้เราจึงได้ยินเสียง
อืม อืม
พวกฮามาสยังต้องการเรียกร้องการตั้งรัฐของชาวปาเลสไตน์ขึ้นมา
ที่สหประชาชาติยอมรับแล้วนี่ตกลงยังไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ก็เพราะว่า
เออ
อิสราเอลไม่ยอม และสหรัฐก็เป็นใบ้
อืม เออ
นะฮะเข้าข้างอิสราเอล เข้าใจยังเพราะฉะนั้นพวกปาเลสไตน์
อืม ที่ว่าเป็นใบ้นี่หรือว่าต้องยอมอิสราเอลเนี่ย
ก็นิ่งเฉยนะฮะหรืองดออกเสียง
ต้องบอกว่าเป็นที่เข้าใจอยู่ว่า
ค่ะเขา
ธุรกิจในสหรัฐเนี่ยอิสราเอลเรียกว่าจะน่าจะครอบงำหมดอยู่แล้ว
ครอบงำอยู่ ใช่เพราะสหรัฐเนี่ยก็
ใช่ไหม เพราะนั้น เรียกว่า เขามีพลัง
ใช่
แล้วก็
ใช่
แม้แต่ ต่อตัวทับดีต่อนักการเมืองทั้งหลายที่มีอำนาจเนี่ย
ใช่
ถ้าอิสราเอลไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วยก็คุยอยู่ยาก
ใช่
เป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์
ไม่อะผมคิดว่าเพราะว่า
เออ
ถ้าจะพูดกันตรงๆไปเลยเนี่ยนะก็คือว่าชาวอิสราเอลหรือชาวยิวเนี่ยนะมีอิทธิพลครอบงำเศรษฐกิจของสหรัฐหมด
เออ อืม นั่นน่ะสิ
นโยบายของสหรัฐหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เออ เหมือนกับแม้แต่ Federal Reserve ทุกวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เปิดเผยเป็นของอิสราเอลซะส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
รัฐเรียกว่าธนาคารกลางสหรัฐเอาเชิญต่อฮะ
ใช่ แม้ว่า
อืม
นะฮะฝ่ายอาหรับเนี่ยจะเอาเรื่องเข้า UN นะครับนะให้มีการเคยมีมติแล้วนะขอให้ตั้งสองรัฐขึ้นมา
อืม อืม
แต่อิสราเอลไม่ปฏิบัติตาม ไม่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์เป็นรัฐคู่ขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้
แล้วเราก็รู้กันเลยว่า UN ใครที่อำนาจเสียงดังที่สุดก็คือสหรัฐ
ครับสหรัฐก็งดออกเสียงก็จบ
เออ เออ
นะไม่สนับสนุน
อืม
นะครับนะทั้งที่มติส่วนใหญ่เนี่ยบอกโอเคจะต้องมีรัฐคู่ขึ้นมา
อ่า
จะได้แก้ปัญหานี้เพื่อนี่รบกันมา
ครับ
4-5 ครั้งแล้ว
ครับ
แล้วจะรบกันต่อไปอีกกี่ครั้ง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เคยมติทางเดียวแล้วก็เคยเป็นมติมาตั้งหลายปีแล้วว่าให้ตั้งรัฐคู่
อืม อืมอืม ครับ
รัฐอิสราเอลกับรัฐปาเลสไตน์ปัญหานี้จะได้ยุติ
อ่า เออ
แต่ว่านะฮะอิสราเอลไม่ยอมต่อต้าน
ต้องฉนวนกาซาถูกไหมฮะ
สนกาตานะครับ
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดก็ ดูเหมือน พื้นที่ก็ค่อยๆหดลงหดลงเรื่อย
ก็เพราะอิสราเอลขนเข้าไปเรื่อยๆคือพื้นที่เท่าเดิมครับ
ๆโอ้ใช้ เลิกประชากรเข้าไปอยู่ในพื้นที่มากที่สุด
ใช่ขนเข้าไปเพราะคุณจะเห็นว่าเนี่ยนะครับถ้าคุณดูข่าวดีๆนะครับตัวประกันหลายคนเนี่ยก็เป็นชาวยิวที่เพิ่งเข้าไปนะฮะ
เออ
ในอยู่ในกาซาเนี่ยไม่นานมานี้เองแล้วถูกจับไป
เออ เออ
ก็เป็นชาวยิวจากต่างประเทศนอกประเทศเนี่ยเข้าไปตั้งถิ่นฐาน
อื ม
ครับนี่คือเทคนิคนี่เป็นแทคติกของอิสราเอล
ใช้คนที่ส่งคนเข้าไปเพื่อครอบงำครอบครองพื้นที่
ใช่ครับ ครอบครองใช่ครับ
โอ
นี่คือเท้คนิคของอิสราเอล
แสดงว่ากับประชากรของปาเลสไตน์นั้นมีน้อย
ครับ
ไม่สามารถที่จะขยายและ
ครับ ครับ
ขยายพื้นที่ออกมา
นี่คือในทางปฏิบัติในทางกฎหมาย
เออ
UN นะฮะก็มีสหรัฐสนับสนุนคอยขัดขวางมติไม่ปฏิบัติตามมติของ
เออ เออ
UN ตลอดเวลาก็จบ
เออ
ปาเลสไตน์ทำอะไรไม่ได้อาหรับทำอะไรไม่ได้เพราะสหรัฐเป็น1
เออ
ใน 5ของมหาอำนาจใช้สิทธิวีโต้จบ
เออ
ช่วยอิสราเอลตลอดเวลา
เออหรือ abstention ไม่ออกเสียงก็จบ
ครับครับจบ
ถูกไหมถ้าเสี
ครับ
ยงใดเรียกว่าเป็น
งดออกเสียง
permanent member เนี่ยไม่ออกเสียงก็เรียกว่ามันไม่เป็นเอกฉันท์
ครับ ครับ
ก็ดำเนินการอะไรไม่ได้
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือปัญหานี้ก็นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยแล้วก็บอกว่ามันคงจะยืดเยื้อต่อไปอีก
อืม ก็เรียกว่าเป็น เออ
นะถ้าตราบใดที่ยังมีชาวปาเลสไตน์อยู่นะชาวอาหรับปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็จงพยายามจะดิ้นรนต่อสู้เพราะนี่เป็นครั้งที่จำไม่ผิดนะผมมองดูเนี่ยการต่อสู้นี่ไม่เป็นครั้งที่5หรือครั้งที่ 6 แล้ว
เออ อ๋ออันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอารมณ์หรือว่าความไม่พอใจที่สะสมที่
เป็นความขัดแย้งทางเชื้อชาติ
ทางเชื้อชาติแล้วก็เป็นความไม่พอใจด้วย
ใช่
ที่ถูกรุกกินพื้นที่เพราะฉะนั้นท้ายสุดเนี่ยนี่คือเป็นชนวนที่7ตุลาคมที่ยิง
ใช่
พวกขีปนาวุธ
ใช่
missile เข้ามา
ใช่
ในพื้นที่อิสราเอลที่ว่า
ใช่
5,000 ลูกอันนี้เราอาจจะเรียกว่าสะสมอารมณ์แค้นมาตลอด
ใช่ ครับคือเขาต้องการที่จะ
เรียกร้อง
ตั้งชาติเอกราชของตัวเองซึ่งเคยเป็นมติที่รับรองในองค์การสหประชาชาติมาแล้วแต่อิสราเอลไม่ยอมปฏิบัติ
แต่ไม่ได้รับการรับรองเป็น โอ้
แล้วสหรัฐก็ไม่ได้ enforce ก็จบกัน
เออ เออ
นะเพราะคุณเห็นว่าองค์การสหประชาชาตินะสหรัฐเนี่ยมีเสียง1 ใน 5ใหญ่ที่สุดนะใช้อะไรก็ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วถ้าอิสราเอลเนี่ยไม่ปฏิบัติตามก็จบ
เออ เออ
นะคุณจะไปทำอะไร
เพราะฉะนั้นความหวังที่จะให้ UN เข้าไปจัดการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้คงยาก
อุเยนเข้าไปไกล่เกลี่ยตลอดแต่ว่าเขาไม่ปฏิบัติเขาไม่ปฏิบัติ
เพราะ US ครอบงำตลอด USA ครอบงำอยู่
เขาไม่ปฏิบัติ
เขาเสียงดังที่สุดอ่ะ
เขาไม่ปฏิบัติตามมติของ
เออ
UN แล้วคุณจะทำอะไรเขาล่ะ
เออ
นี่คือประเด็นผมก็ดูนะ UN มีมติให้ตั้งสองรัฐเนี่ยมานานแล้ว
เออ
แต่อิสราเอลไม่ยอมให้ตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาแล้วคุณจะทำอะไรเขาล่ะ
เออ เออ
คุณจะทำอะไรกับอิสราเอลถามหน่อยในเมื่อสหรัฐหนุนอิสราเอลอยู่
เออ เออ
1,000,000%
แล้วคนที่เสียงดังสุดใน UN ก็คือสหรัฐเสียงดังสุดอะว่างั้นเลย
ครับ ครับมีสิทธิ์วีโต้มีสิทธิ์อะไรต่ออะไรหมดเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรไม่ได้
ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะเป็น อย่างที่เป็นอยู่
ครับก็ยัง
แต่ว่า hope it won't be even worse นะหวังว่าคงจะไม่เลวร้ายกว่านี้นะอาจารย์
ผมว่ามันก็เป็นอย่างนี้มาเนี่ยถ้านับดูนะสงครามระหว่างเนี่ยอิสราเอลกับอาหรับเนี่ย
เออ
5 ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้
เออ
นะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็อิสราเอลก็พยายามจะกลืน
เอ๊ะอาจารย์ในมุมมองอาจารย์ถามนิดนึงอาจารย์มุมมองว่าคิดว่าตุรกีซึ่งเป็นอาณาจักรออตโตมันมา400 ปีคุมพื้นที่ตรงนั้นอยู่ครอบครองพื้นที่นั้นคิดว่า สามารถที่มีบทบาทในการเจรจาเรื่องพวกนี้ได้ไหม
ตุรกีตอนนี้เหลืออะไรแล้วครับ นะหลังจากที่ออตโตมันแพ้เพราะไปเข้าข้างกับเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็หมดอำนาจ
เยอรมันโอ้ เพราะนั้นอำนาจการต่อรองหมด
และที่สำคัญหมดที่สำคัญคืออะไรครับเทคโนโลยีครับ ตอนนี้คนจะเป็นมหาอำนาจเนี่ยต้องมีเทคโนโลยี
โอ้
ทุกอย่างทางการทหารทางอาวุธทางการค้าทางอวกาศ
ซึ่งอิสราเอลมีพร้อมหมด
ข้อมูลและตุรกีไม่มีแล้วครับตอนนี้เรื่องเทคโนโลยีก็มีอยู่3ประเทศนะสหรัฐจีนรัสเซียที่จะแข่งขันกันเท่านั้นเอง นะครับ
โอ้ถ้ามองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยิ่งว่า ยากกันไปอีกนะ
<laughs> ลำบาก
ที่จะหาความสงบคืนให้กับ
ครับ
ในพื้นที่ฉนวนกาซาอิสราเอลปาเลสไตน์ครับเชิญ
ประเด็นอันหนึ่งที่น่าเสียดายนะสำหรับสหรัฐเนี่ยที่เคยที่เป็นที่เคารพของประเทศต่างว่าเคารพในเรื่องสิทธิ
ครับ
human rights ต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรและไม่ได้ยับยั้งอิสราเอลในการที่ใช้ความรุนแรงกับพวก อาหรับเนี่ยมากเกินไปนะฮามาสมากเกินไปซึ่งมันผิดนะครับ
คือไม่ได้ take action เรื่องที่ควรจะต้องทำ
กับ กฎหมาย ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ผมคิดว่าอเมริกาก็ถูกตำหนิ
แต่แถมเรียกว่าอาจจะไปเหมือนกับปกป้องอิสราเอลด้วยซ้ำ
ใช่
ที่ส่งเรือรบเข้าไปที่ว่า เจอร์ฟอร์ดใช่ไหมมีเรือรบไอเซนฮาวเวอร์อะไรเข้าไปยืนพวก aircraft carrier เข้าไป
ที่เลวร้ายที่สุดเลยคืออังกฤษอิสราเอลใช้เครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิด
เรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะ
นะทำภาคพื้นดินทำลายเขตที่อยู่ของพวกปาเลสไตน์อันนี้มันเลวร้ายมากในพื้นที่เล็กๆแค่นั้น ใช้ระเบิดทิ้งระเบิดนะแล้วก็คุณเห็นว่าคนตายเท่าไหร่นะเนี่ยเกือบจะหมื่นคนแล้ว แล้วบาดเจ็บอีกเท่าไหร่
พวก innocent ที่ไม่รู้อีหน่วยเยอะแยะมากใช่ไหมเด็กเล็ก
ครับ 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 แล้วคุณผมยังไม่ได้ยินอเมริกากระโตกกระตากมาห้ามอิสราเอลเลยไม่มีเงียบ
เพราะติถ้าไปทำอะไรเนี่ย ไปต่างประเทศที่รู้สึกว่ามันละเมิด เขาเรียกว่า sovereignty หรือเสรีภาพในพื้น อานุภาพดินแดนเนี่ยเขาจะต้องเข้ามา จัดการอะไรสักอย่าง
อย่างน้อยที่สุดนะคุณก็ต้องเตือนอิสราเอลในเรื่อง human rights สิทธิมนุษยชน
อันนี้คือเรื่อง
นั้นในการใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น
ที่มันควรจะเป็นใช่ไหม
ใช่แต่สหรัฐไม่ทำอะไร
ครับอันนั้นก็เรียกว่าอาจจะชัดเจนว่าสหรัฐ จะบอกว่าจะพูดว่า
<laughs> จะพูดว่าอย่างไรดี
take side
ครับ
take side กับอิสราเอลชัดเจน
แค่1,000,000%เท่านั้นเอง
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สุชัยโยสุครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ที่ มีอยู่บนพื้นฐานประวัติศาสตร์ที่เกิดเป็นมาแล้วมีความเป็นมามันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็คงต้อง เรื่องสันติภาพในฉนวนกาซานั้นคงจะต้องติดตามว่า จะเกิดขึ้นได้ไหมเมื่อไหร่และ จะ จบลงอย่างไรนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับศาสตราจารย์ดร.สุชัย ศิริไกรนะครับอย่าลืมดูช่อง5กด5นะครับ แล้วดูย้อนหลังทาง Merit TV Fan Page เราได้ทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับสามสิ่งที่เราควรอยู่ใกล้ที่เราควรเข้าหาและทำให้เรามีความสุขมีอะไรบ้างครับ
นักปราชญ์ท่านบอกว่าสามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วจะทำให้เรามีความสุข
ครับ
นั่นก็คือหนึ่งธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สองกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
สามสมาธิภาวนา
สมาธิภาวนา
ลูกรู้ไหมว่าทำไมสามสิ่งนี้เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ยจะทำให้มีความสุข
ทำไมครับ
หนึ่งธรรมชาติ ที่เราอยู่ใกล้แล้วทำให้เรามีความสุข
อืม
ลูกก็ลองสังเกตอย่างตอนนี้เรามานั่งอยู่ท่ามกลางลำธารใช่ไหม
ครับ
เราจะรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ครับ
สดชื่นรื่นรมในหัวใจมากๆโดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย
ครับ ครับ
สายลมอ่อนๆ
อืม
ความเย็นจากสายน้ำ
ครับ
แล้วก็ความสดชื่น
ครับ
เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยและสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายไหม
ครับผ่อนคลายครับ
เนี่ยการอยู่ใกล้ธรรมชาติมันจะทำให้เรานะผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ
ครับ
ตึงเครียดมาเมื่อไหร่เข้าไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเราจะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเราอะสดชื่นรื่นรม
ครับ
แล้วสองกัลยาณมิตรก็คือคนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวก
ครับ
เวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ยเราจะได้ความคิดดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆได้ฟังอะไรดีๆ
ครับ
แล้วก็ได้แบบอย่างดีๆ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีพลังงานที่จะทำให้เรา กล้าที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์พัฒนาอะไรต่อไป
ครับ
ในทำนองกลับกันถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบพูดลบทำลบ
ครับ
ก็มีแต่หดหู่ท้อแท้ดีไม่ดีซึมเศร้าจะถามหา
อืมเออใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วสามสมาธิภาวนาทุกวันถ้าเราได้นั่งสงบสงบ ทุกๆวันนะ
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ดีก่อนนอนก็ดีหาเวลานั่งสงบสงบสัก5 นาที10 นาที
ครับ
เราจะสัมผัสได้เลยว่าในความสงบนั้นนะมันมีความปลอดโปร่งโล่งเบา
ครับ
เหมือนกับว่าเรามีธารน้ำพุอยู่ภายในนะเราจะสดชื่นรื่นรมโดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย
ครับ
นี่เป็นความสงบที่มันเป็นผลดีต่อชีวิตเพราะว่าอะไรกายกับใจมันได้พักผ่อน
ครับ
สารแห่งความสุขมันก็จะไหลหลั่งถังท้นอาบไปทั่วสารพางกาย
อืม
ดีต่อกายดีต่อคุณภาพชีวิต
ครับ
นี่คือสามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข
ครับ
ฉะนั้นถ้าลูกอยากมีความสุขนะง่ายๆเลย
ครับ
หนึ่งอยู่ใกล้ธรรมชาติ
ครับ
สองอยู่ใกล้คนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวก
ครับ
และสามอยู่กับความสงบในจิตใจ
ครับ